มุมสูงเลยก็ได้ ไปเลยค่ะ ไปเลย ก็สวัสดีค่ะมาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่องนัตตี้เจนี่ค่ะ วันนี้พามากินนะ อันนี้แถวพุทธมณฑลสายห้านะคะ บอกเลยว่า อันนี้เป็นช่วงโควิดเนาะเราก็ save ตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่าที่ร้านนะคะเขาก็เว้นระยะห่างนะ อันนี้แล้วก็เอกก็มีนี่ด้วยพกแอลกอฮอล์นะนี่ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็วันนี้นะคะเอกก็มาที่ร้านนะนี่เลยนี่เป็นเมนูนะคะเขาบอกว่าอร่อยนะ แล้วก็แบบมีเมนูหลากหลาย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่าเอ๋จะสั่งเมนูอะไรบ้าง แล้วก็มาชิมกันว่ามันอร่อยอย่างที่เขาบอกไหมอันนี้เป็นร้านส้มตำปูม้าป้าแตงนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาสั่งเมนูอาหารกันเลยค่ะ อาหารมาแล้วทุกคน อันนี้เราสั่งเป็นหมูจุ่มนะ หมูจุ่มชุดที่นี่ร้อยยี่สิบบาทเอง นี่มาแล้ว อันนี้ชุดหมูจุ่มนะคะ น่ากินมากๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดผักนะ ไม่ไม่น้อยนะถ้าพูดถึงกันเนาะก็ได้อยู่ ประมาณนี้เนาะร้อยยี่สิบบาท ก็อันนี้เป็นน้ำจิ้ม ก็สั่งอาหารมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะโหยแต่น่ากินมากๆเลยอ่ะ นี่ที่เราอยากแบบตั้งใจมากินเลยนี่ไส้ย่าง เดี๋ยวเราลองมาชิม
นี่จานเดียวใช่ไหม เยอะนะ
จานเดียว เยอะนะเนี่ยจานเดียว จานละ เจ็ดสิบแปดสิบมั้งถ้าจะว่าผิดนะ อืม
ได้เลย
ได้ อร่อย อืมนี่ ไก่ย่างนะนี่ อร่อย ลืมสั่งข้าวเหนียว เพราะว่าเราสั่งอาหารเยอะหลายอย่างเลย แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ยำหอยนางรม มันจะมีส้มเป็นเป็นตำหอยนางรมกับยำหอยนางรมนะ เอ๋เอาเป็นยำหอยนางรม อันนี้ จะติดหวานไปนิดนึง แต่ก็กินได้ไม่ขี้เหร่ เนาะ แต่ว่าถ้าให้สิบก็ประมาณสัก เจ็ด แล้วแต่คนชอบ
ชอบ
แต่อันนี้ออกเอ๋ชอบให้มัน
รสชาติพวกลาบพวกอะไร
อ่อนหวานหน่อยนึงก็ก็ก็จะอร่อย นี่ เดี๋ยวเรามาชิมปลาร้า เอ๋สั่งเป็นตำปูปลาร้านะ อืม นัวนัวเลยอ่ะ อืม อร่อย เอ๋ใส่พริกแค่สองเม็ดนะ อร่อย เข้มข้นแบบนัวมาก แต่ใครที่ชอบกินปูม้านะ ก็สั่งได้นะคะว่าปูม้าที่นี่สดแล้วก็อร่อย นี่อันนี้นมหมูไอ้นมหมูเนาะ นี่อันนี้สั่งมาสำหรับ คนขับรถเลยให้กินเลยนมหมู ไม่ใช่นมหนูนะ นมหมู กินไปเลย รอนี้ รอหมูจุ่มนะ ไปต้มผักไปก่อน เดี๋ยวมาลองชิมน้ำก่อน อืม เริ่มหอมแล้วเป็นหอมแบบพวก ข่าตะไคร้อะไรพวกนี้ข้างในอ่ะ น้ำซุปหอมแล้วถ้ามันทำไปเรื่อยมันน่าจะนัว โอเค อร่อยก็ เดี๋ยวถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวเอกขออนุญาต กินก่อนละกันนะ เพราะว่าหิวมากๆเลย แล้วก็อันนี้ น้ำจิ้ม จิ้มจุ่ม อร่อยชอบ แต่มันก็แล้วแต่ลิ้นคนเนาะ ก็ถ้าไงก็ลองมาชิมกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอ๋อ่ะ โอ๊ย ลงคอ ก็เดี๋ยวถ้าเอ๋จะแจ้งพิกัดนะว่าร้านป้าแตงเนี่ยอยู่ตรงไหนไว้ใต้คลิปเลย ถ้าใครแบบอยากมากินอาหารแซ่บๆสไตล์อีสานนะ ก็มาที่นี่ได้ก็เดี๋ยวเอ๋จะลงพิกัดนะขออนุญาตชิมก่อนละกันนะคะ ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะ กินจนแบบว่า หน้ามันเลย กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะจากที่อาหารทั้งหมดเลยนะหกร้อยสามสิบบาทอันนี้ ก็ได้อยู่เนาะอาหารเยอะอยู่อิ่มนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ก็วันนี้เราใช้ในส่วนของเราใช้ จ่ายโดยรัฐบาลอีกแล้วค่ะ เราใช้เราชนะนะคะ นี่เป็นบัตร วี ไอ พี ของทางร้านนะ ก็คือจะเป็นส่วนลดครั้งถัดไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาตัวนี้นะคะ มาเป็นส่วนลดในมื้อถัดไปได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเอ๋จะไปให้เพื่อนหรือว่าจะมาใช้เองก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเอ๋แจกเป็นรางวัลในให้กับลูกเพจนะ ข้างล่าง เอาไหม อันเนี้ยเอาเป็นอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวคิดก่อน
ใครอยากได้ก็ บอกว่าอยากได้
ถ้า <laughs> ใครอยากได้ก็บอกว่าอยากได้แล้วกันเนาะ
นะกดได้ก่อนมีแค่สองใบ
เออก็เม้นข้างล่างแล้วกันเนาะ เม้นใต้คลิปเอละกันว่าอยากได้ คำว่าอยากได้แล้วถ้าคนแรกที่มา เม้นเอเป็นคนแรกนะ เอาไปเลยนะคะ บัตรส่วนลดนะคะ ที่ร้านส้มตำปูม้าป้าแตงนะคะพุทธมณฑลสายห้ามีสองใบเท่านั้นนะ รีบกันมาเลยนะคะ ด้านล่างเม้นใต้คลิปเลย โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เอก็ขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อน บ๊ายบาย มื้อนี้จุกอีกแล้ว กินแบบว่าลืมอ้วนกันเลยทีเดียว นี่คืออะไรร้อนเหรอ ฮะ
ค่ะ
เปรี้ยว